ฮ่าท่านผู้ชมฮะผมเจอ moss block เป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้รู้ป่ะฮะบล็อกนี้ผมตามหามานานแสนนานสวัสดีฮะมี monster ไหมตึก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 แผนที่จีนโอ้แผนที่จริงๆด้วย สุดยอดนึกว่าจะเป็นแผนที่จีนแดงแน่ๆฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปออกตามล่าหาสมบัติในท้องทะเลกันนั่นเองฮะซึ่งสมบัติอันนี้เห็นป่ะฮะผมมีแผนที่สมบัติเป็นจำนวนมากเลยดูดิโอ้โห ซึ่งแผนที่พวกนี้เนี่ยฮะหาได้จากไหนแผนที่พวกนี้สามารถหาได้จากเรือที่มันจมอยู่ใต้ท้องทะเลหรือไม่ก็สิ่งก่อสร้างที่มันแบบผุพังอยู่ในท้องทะเลอะไรเงี้ยนะฮะก็ผมได้แผนที่มาเพราะอะไรฮะจริงๆแล้วเนี่ยฮะก่อนหน้านี้เนี่ยในเบื้องหลังอ่ะผมอยากจะตามหาสิ่งที่เรียกว่า moss block เป็นบล็อกใหม่ใน 1.17 ฮะแต่ดันไม่เจอ moss block เลยเจอแต่แผนที่พวกนี้นั่นแหละฮะดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปตามล่าหาสมบัติกันฮะว่าแบบเอ้ยในแผนที่พวกนี้เนี่ยฮะมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะเดี๋ยวผมขอเตรียมของแป๊บหนึ่งแล้วกันคือเราต้องไปขุดสมบัติถูกเลยเราต้องไปขุดสมบัติใต้ท้องทะเลถูกต้องป่ะฮะดังนั้นฮะ enchant ที่สำคัญในครั้งนี้ก็คือ enchant ที่หายใจใต้น้ำได้ยาวนานนะแล้วก็ขุดใต้ น้ำได้ยาวนานด้วยเช่นกันดังนั้นฮะนี่ฮะ enchant พวกนี้ตึ๊บตึ๊บโอเคตามลักษณะแบบนี้ฮะก็คือมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีขุดใต้น้ำนานใช่ป่ะฮะแล้วก็หายใจใต้ยาวนานนั่นเองเนี่ย NPC พวกเนี้ยฮะมันมีประโยชน์เหลือเกินคือเราอยากได้ enchant อะไรเราก็แบบมาแลกได้เลยถูกต้องป่ะฮะดังนั้นนั่นแหละฮะสักวันฮะผมจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันดูดีแต่ว่าตอนนี้ขอหาของสร้างตัวก่อนคือเข้าใจไหมแบบหาของให้มันดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสร้างอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งการเดินทางครั้งนี้เนี่ยฮะมันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานฮะเพราะอะไรฮะเดี๋ยวผมสอนดูแผนที่ก่อนเลยแล้วกันอันนี้เริ่มเลยแล้วกันนะฮะวิธีการดูแผนที่ฮะให้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะซึ่งทิศเหนือก็คืออยู่ตรงนู้นนะฮะโอเคหันหน้าไปทางทิศเหนือตรงนู้นนะฮะรู้ได้ไงว่าข้างหน้าตรงนั้นทิศเหนือก็ดูบริเวณตรงนี้ฮะเห็นป่ะฮะมันจะเขียนอยู่ว่า facing north north ก็คือทิศเหนือนั่นเองโอเค หันหน้าไปทางทิศเหนือนะแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็เปิดแผนที่ขึ้นมาลักษณะคล้ายอย่างนี้เราจะเห็นจุดนะฮะจุดสีขาวตรงนี้ก็คือตัวเราเองเข้าใจไหมฮะนั่นก็หมายความว่าโอเคฮะแผนที่ กากบาทอยู่ตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะดังนั้นเราจะต้องลงมาทิศใต้นิดนึงนะฮะแล้วก็เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันด้านซ้ายอ่ะ <laughs> สักทิศตะวันหนึ่งอ่ะตะวันอะไรวะ ตะวันตกได้แหละฮะเราต้องเคลื่อนที่ไปทิศทางตรงนี้ฮะเราถึงจะมาถึงเครื่องหมายกากบาทสีแดงตรงนี้ ก็หวังว่าน่าจะดูแผนที่กันเป็นนะฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินทางไปทิศทางตรงนั้นก่อนเลยแล้วกันฮะซึ่งระยะเวลาค่อนข้างยาวไกลแน่นอนดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเคเนี่ยพอเราเดินมาเรื่อยๆปุ๊บเราเจอ jungle เพิ่มเติมด้วยนะฮะแถวนี้น่าสนใจมี jungle แถวนี้ดังนั้นเราจะไปเก็บ cocoa bean ซะหน่อยดีปะเอาปะเอาปะเอาปะ ถ้าเกิดสมมติเราเจอ cocoa bean ผมจะเก็บด้วยดีไหมอ่ะเดี๋ยวขากลับบ้านค่อยเก็บแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันก็อยู่แถวๆนี้แหละฮะน่าจะจำได้เอ้ยเจ๋งอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดสมมติแบบนี้นะฮะเราก็อาจจะเจอน้องหลอดของเราก็ได้นะฮะน้องแมวอะฮะ ocelot นะฮะ ocelot เอ้ยนั่นไงคือ cocoa bean นี่ไง cocoa bean cocoa bean แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บดีกว่าฮะเพราะถ้าเกิดสมมติเราเก็บไปตอนนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเกรงว่าจะไม่มีพื้นที่หลงเหลือในตัวให้เราแบบเก็บของกลับบ้านเข้าใจไหมฮะคือในการผจญภัยครั้งนี้เนี่ยฮะแล้วผมจะมาเดินในป่าทำไมเนี่ยเราไม่เดินเลาะข้างนอกแล้วปะโตนั่นแหละฮะการผจญภัยครั้งนี้ฮะหวังว่าเราจะได้สมบัติกลับไปบ้านค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะไอ้พวกแบบ Heart of the Sea อะไรอย่างเงี้ยฮะมันมีประโยชน์ไงสามารถเอาไปใช้แบบทำบ้านใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือทำให้เราแบบหายใจใต้น้ำคือมันแบบมีแต่ของดีอะนะฮะเนี่ยเราก็ต้องเดินทางตามแผนที่ตรงนี้นั่นแหละฮะว่าแบบเอ้ยมันจะมีตรงไหนบ้างอ่ะเราก็เดินทางไปก่อนแล้วกันฮะไหนดูซิแผนที่ใช่ไหมฮะเราต้องขึ้นเหนือไปนิดนึงฮะตุ้มตุ้มตุ้มเห็นป่ะฮะมันจะมืดแล้วเวลาเราเดินทางพวกนี้เนี่ยฮะอย่าลืมเอาเตียงมาด้วยนะคือมืดที่ไหนเรานอนที่นั่นฮะเราเป็นคนง่ายๆนะฮะซึ่งมันก็มืดเป็นที่เรียบร้อย ตามนั้นฮะมืดที่ไหนนอนที่นั่นนะฮะแล้วก็ทุบแล้วก็เดินทางกันต่อได้เลยโอเคสถานที่แรกของเราฮะนั่นก็คือบริเวณตรงนี้ฮะเรามาถึงกากบาทสีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วผมก็ได้ลองขุดรอบๆตรงนี้ดูเรียบร้อยแล้วแต่ดันทำไมผมหาไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันอะแปลกจังเลยปกติไหมครับมันไม่เคยพลาดอย่างนี้นะนี่เห็นป่ะเนี่ยเราอยู่ตรงกาบาทสีแดงตรงนี้แล้วว่ามันอยู่ไหนอะกล่องของขวัญเราไงปกติคือแบบเราขุดทรายมันก็จะแบบเจอแล้วไงฮะแต่ว่าครั้งนี้มันไม่มีจริงๆนะเนี่ยฮะNo oh no oh no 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 แป๊บหนึ่งนะเรามีแผนที่2อันเห็นป่ะฮะเหมือนกันเด๊ะเลยเนี่ยแต่ว่ากากบาทสีแดงมันอยู่กันคนละที่อ่ะเกมไหมครับมันเพี้ยนป่ะเนี่ยฮะปกติมันไม่เคยฝังสมบัติใกล้กันขนาดนี้นะเนี่ยหรือว่ามันบั๊กไม่รู้ดิมันเป็นแผนที่จีนแดงป่ะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นแผนที่จีนแดงนะคือเห็นป่ะฮะนี่เราขุดมาค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ยฮะนี่มันไม่มีแผนที่เอ้ยมันไม่มีสมบัติให้เราเลยอะฮะแผนที่จีนแดงแน่ๆเดี๋ยวขอขุดรอบๆตรงนี้อีกนิดหนึ่งฮะว่ามันมีไหมมันน่าจะเป็นแผนที่จีนแดงจริงๆด้วยว่ะเรียบร้อยโรงเรียนจีนฮะแผนที่จีนแดงจริงด้วยเดี๋ยวเราลองมาตรงนี้ดูสิฮะมันมีแผนที่2อันดังนั้นอ่ะก็ลองดูมันอาจจะไม่โกหกเราก็ได้มั้งตรงเนี้ยนะฮะมั้งไม่รู้ลองดูก่อนถ้าเจอก็ดีแต่ถ้าไม่เจอผมว่าแถวๆเนี้ยฮะมัน ทำแม่งแล้วอะตอนเนี้ย ผมว่ามันไม่น่าใช่แล้วนะแถวนี้ปกติคือเนี่ยเรายืนประมาณตรงนี้ใช่ไหมเรายืนประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วเราขุดอ่ะขุดนะขุดนะขุดนะเนี่ยมันควรจะมีไงแต่ว่าปัญหาคือมันไม่มีเป็นไปได้ยังไง What the mail โอเคชัดเจนฮะมันคือแผนที่จอมปลอมดังนั้นผมขอโยนทิ้งไปเลยแล้วกันฮะตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มามันไม่เคยมีประวัติแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเคปอัปเดตมั้งใครจะไปรู้นะฮะ อาจจะแบบโชคร้ายพอดีดังนั้นผมโยนทิ้งไปเลยแล้วกันนะฮะโยนทิ้งแล้วนะถุยนะฮะแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอันถุยโอเคเรามาแผนที่ต่อไปเลยแล้วกันฮะแผนที่ตรงนี้รู้สึกจะอยู่ใกล้ๆด้วยฮะดังนั้นเรามาพื้นที่ใกล้ๆกันก่อนแล้วกันเนี่ยฮะเราแบบเปิดแผนที่หลายๆอันพร้อมๆกันตรงไหนถึงก่อนแล้วก็เอาตรงนั้นก่อนโอ้ฉลาดขอร้องเถอะขอร้อง <laughs> อย่าเป็นแผนที่จีนแดงอีกไม่เอานะฮะ คือแผนที่เนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่หาง่ายๆเข้าใจไหมฮะแล้วพอเราเจอแผนที่เสร็จปุ๊บมาถึงตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นแผนที่จอมปลอมมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่กลางตรงนี้เลยเหรอจริงเหรอ เอาอย่างนั้นเหรอ เอาอย่างนั้นก็ได้ ถ้ามันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้ฮะจัดให้ฮะ โอเคประมาณลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะแล้วเราก็ลงไปข้างล่างกันได้เลยฮะแล้วหวังว่าเราน่าจะเจอของมั้งนะขอร้องเถอะ please โอเคฮะมันอาจจะมืดนิดนึงนะฮะผมจะพยายาม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ท่านผู้ชมเห็นแต่ว่ามันก็มืดอะทำไงดีรู้แล้วขุดถ้ำตรงนี้ฮะขุดนิดนึงขุดอย่างนี้แล้วก็แปะไฟ ปั๊บโอเค เขาเรียกว่าไงรูหายใจชั่วคราวฮะมันน่าจะมีอะไรแถวนี้ให้เราบ้างไหมอ่ะไหนดูซิฮะ ขุมทรัพย์สมบัติทำไมเวอร์ชันนี้มันหายากหาเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ย ช่วยบอกผมทีว่ามันไม่ได้บั๊กใช่ไหมอ่ะแผนที่เราอ่ะทำไมมันไม่มี ของวิเศษให้เราเลย และตอนนี้ฮะผมกำลังตามหาสมบัติอยู่ถูกต้องป่ะฮะแล้วไอ้เจ้าแผนที่อันนี้เนี่ยฮะรู้ป่ะฮะมันพาผมมาเจอกับอะไรมันพาผมมาเจอกับสิ่งนี้แวบ ปัง Ocean Monument เจอ Ocean Monument ใจเลยโอ้สุดยอดมากเลยฮะก็นะคือแผนที่ เนาะมันเป็นแผนที่ที่ว่าแบบมหาสมบัติไงแต่ว่าดันไอ้เจ้าสมบัติตรงนี้เนี่ยฮะมันอยู่ใกล้ Ocean Monument พอดีนะฮะโอเคฮะเรามาดูสมบัติตรงนี้กันต่อเลยแล้วกันฮะสมบัติมันอยู่บนเกาะดังนั้น อาจจะเป็นไปได้มั้งที่เราจะเจอมันฮะลองดูฮะประมาณแถวๆนี้นะโอเคฮะขุดแล้วนะขุดดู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  โอเคไม่หลอกลวงนะฮะก่อนหน้านี้คุณหลอกดาวแต่ว่าตอนนี้เขาไม่หลอกเราแล้วโอเคมีของดีไหมดีหมดยกเว้นไอ้เจ้าชุดเกราะหนังฮะอันนี้โยนทิ้งไปเลยแล้วกันฮะทุยนะฮะโอเคถือว่าเป็นของที่ดีฮะเจอมาแล้วฮะ Heart of the Sea 1อันตบมือ จริงๆเราควรจะเจอ Heart of the Sea เยอะกว่านี้แต่ว่าแบบนะแผนที่จีนแดงนะฮะโอเคไหนดูสิฮะว่ามันอ้าวใกล้มืดอีกแล้วปะโถยังไม่ทันทำอะไรเลยจะมืดอีกแล้ว แปะไฟนิดนึงนะฮะเราเคยมาแถวนี้แปะไฟนิดนึงว่าแบบTackle was here นะฮะเราเคยอยู่ที่นี่มาก่อน แผนที่ตรงนี้เราเรียบร้อยแล้วดังนั้นเราโยนทิ้งทุยนะฮะโอเคฮะมีตรงไหนอีกดูอันนี้รู้สึกจะเป็นแผนที่ซ้ำนะฮะโยนทุยไปอีกหนึ่งอันฮะโอเคมีแผนที่ตรงไหน อย่างที่บอกคืออีกหนึ่งจุดตรงไหนอะ อยู่ไหนอะเมื่อกี้เราเปิดอยู่เลยอะนี่ไงตรงนี้ เราจะต้องลงไปทางทิศใต้อีกนิดหนึ่งฮะซึ่งทิศใต้คือตรงนู้นโอเคมาอีกหนึ่งเกาะฮะไอ้อันนี้น่าจะมีสมบัติเพราะอะไรฮะคือมันเป็นเกาะเข้าใจไหม มันไม่ใช่เหมือนแบบเมื่อสักครู่นี้คือเมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้อะฮะอันนี้น่าจะเป็นสมบัติจริงๆแหละมั้งนะฮะผมเดานะฮะขอร้องเถอะนะฮะโอเคฮะมาประมาณแถวๆนี้ตึ๊บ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  ตึ๊ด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 มันจะมีสมบัติเปล่าก็ไม่รู้สินะสมบัติจ้านายอยู่ไหน <laughs> สกูปี้ดูปี้ดู where are you ไม่มีหรอมันเป็นการ์ตูนแบบดักแก่มากเลยเนี่ย สมบัติไม่มีจริงๆหรอดูจากสภาพคือถ้าเกิดสมบัติอันไหนเนี่ยฮะมันอยู่ใต้ท้องทะเลลึกแบบนี้เนี่ยฮะสมบัติมันจะหายไปนะฮะมันจะกลายเป็นแผนที่จีนแดงทันทีมันอาจจะเป็นบั๊กละมั้งผมไม่รู้เหมือนกันคืออย่างที่บอกเวอร์ชันก่อนอันนี้คือมันไม่เคยเป็นแบบนี้ไงมันเพิ่งเป็นเวอร์ชันนี้เวอร์ชันแรกนะเนี่ยมาดูแผนที่ถัดไปกันดีกว่าฮะซึ่งแผนที่มันก็อยู่แถวๆนี้อ่ะลองดูตึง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 ทำไมไม่เจอตึ๊ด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 แป๊บนึงนะฮะขอเล็งให้มันตรงๆก่อนตึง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  อ้าโอเคครับเจอแล้ว <laughs> Heart of the Sea thank you ได้ diamond ด้วยอ่ะก็ดีนะที่เหลือไม่จำเป็นฮะดังนั้นเราก็จะทุบทิ้งไปได้เลยทุยโอเคเจอแล้วโยนทิ้งนะฮะ ท่านผู้ชมฮะผมเจอ moss block เป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้รู้ป่ะฮะบล็อกนี้ผมตามหามานานแสนนานเราจะต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีฮะมันอาจจะเหมือนแบบว่าแบบมันก็เป็นบล็อกเขียวๆเหมือนแบบคล้ายๆตะไคร่น้ำป่ะมันก็ใช่อนาคตมันจะมีประโยชน์มากฮะเก็บเอาไว้อย่างดีฮะคืออยากจะบอกว่า moss block ตอนนี้นะมีประโยชน์มากกว่า Heart of the Sea อีก <laughs> เฮ้ยใช่ฮะมันมีประโยชน์จริงๆโอเคหายใจก่อน โอเคฮะขอลงไปข้างล่างนิดหนึ่งฮะดูซิมันจะมีสมบัติอะไรให้เราเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าฮะต้องเจาะฮะตรงไหนดูซิมีอะไรอยู่บ้างแผนที่ขุมทรัพย์งั้นเหรอแผนที่ตรงไหนแผนที่ตรงนี้เราเคยมาแล้วปะแผนที่ซ้ำใช่ไหมแผนที่ซ้ำนะฮะโอเคแผนที่ซ้ำโยนทิ้งถุยไปสถานที่ต่อไปเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ มาดูสถานที่ถัดไปกันฮะซึ่งกากบาทสีแดงมันอยู่บนบกขนาดนี้เลยเหรอฮะผมว่ามันไม่น่าจะใช่มั้งใช่ปะมันได้ไหมมาดูกันฮะมาดูอยู่ซะบนบกขนาดนี้ลองดูสิลองดูว่ามันจะเป็นแผนที่จริงหรือมันจะเป็นแผนที่จีนแดงนะฮะโอเคโอ้ยถล่มสวัสดีฮะมี monster ไหมตึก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 แผนที่จีนโอ้ แผนที่จริงๆด้วย <laughs> สุดยอดเดี๋ยวว่าจะเป็นแผนที่จีนแดงแน่ๆฮะโอเคก็เอา TNT มานิดนึงแซลมอนนิดนึง thank you อันนี้ก็ทุบออกไปได้เลยขอบคุณฮะ นึกว่ามันจะเป็นแผนที่จีนแดงนะเนี่ยปรากฏเอ้ยของจริงเว้ยเฮ้ยสรุปแล้วฮะตอนนี้เราได้ Heart of the Sea มาทั้งหมด3อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ สถานที่ต่อไปฮะนั่นก็คือพื้นที่บริเวณแถวๆนี้ฮะคือผมก็เจอ map แถวๆนี้ด้วยแหละฮะโอเคมาดูกันซิว่ามันจะได้หรือมันจะเกลือผมว่าน่าจะได้เพราะอะไรฮะ แผนที่มันเอาแถวนี้ไงดังนั้นมันไม่น่าจะบั๊กนะฮะลองดูเดี๋ยวสวัสดีฮะ มาทำไมเนี้ยเรารู้ว่านายอยู่แถวนี้แต่ว่า ไม่ต้องมาทักทายก็ได้อืดอาดยืดจาชักช้า แผนที่จริงโอเคครับเจอแล้วดูว่าแผนที่จีนแดง Heart of the Sea thank you ขอบคุณฮะได้มา4อันเรียบร้อยอ่ะ TNT นิดนึงฮะเผื่อจะแบบบันเทิงกับชีวิตอ่ะเอาเพชรมา เอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ก็เอามาเถอะนะฮะเพชรเพราะว่ามันหายากใช่ปะล่ะโยนทิ้งได้เลยถุยนะฮะแล้วก็ ขวาน <laughs> นึกว่าขวานหายแล้วก็ขวานฮะทุบกล่องไปเลยฮะจะได้รู้ว่าแบบไอ้ตรงเนี้ยเรามาแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งขุดซ้ำซ้อนนะฮะแล้วก็แปะไฟแถวนี้นิดนึงให้รู้ว่าแถวเนี้ยเคยมีคนมาแล้วนะฮะโอเค อ่ะใช่ฮะไหนๆเราก็มาแล้วฮะแถวเนี้ยฮะมันมีปะการังใช่ไหมเราอาจจะเก็บกลับบ้านสักนิดนึงนะฮะก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละนะเก็บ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 ตูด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 ขออะไรอันไหนดีเอาอันไหนดีเอาอันไหนดีเอาอันนี้แล้วกันฮะตูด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 เนี่ยฮะขอแฟนนิดนึงฮะปะการังแบบ พัดลมอ่ะตูดเอา sea picker มาด้วยเย่คือตอนนี้ของในตัวของเรานี่เต็มไปด้วยปะการังอย่างที่บอกไงคือแบบระหว่างทางอ่ะอย่าเก็บของเยอะเดี๋ยวมันจะไม่มีพื้นที่หลงเหลือให้เราเก็บของไงแต่ว่านะฮะไหนๆก็มาแล้วเอาอันไหนทิ้งดีอะมันเยอะมากเลยอะเอา crafting table แปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ crafting table เราคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะแล้วก็มีอะไรอีกอะ emerald เราไปแลกเอาได้นะฮะดังนั้นโยนทุยนะฮะเสียดายเหมือนกันแหละ ส่วนทองเอาไว้ก่อนแล้วกันเหล็กเรามีฟาร์มเหล็กแล้วดังนั้นทุยนะฮะเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ สถานที่ต่อไปฮะนั่นก็คือบริเวณแถวๆตรงนี้นั่นเองฮะน่าจะมีแหละมั้งตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาดูข้างล่างกันดีกว่าอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ โชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย คือแบบมีการเอา sandstone มาแปะด้วยนะไม่ถึงแบบคนทำเกม Minecraft อะนะคือเขาไม่ได้มาสร้าง map นี้หรอกแต่ไม่ถึงแบบ map มันก็นะฮะโอเคได้ sea lantern แล้วเยี่ยมนะฮะที่เหลือเอาไหมที่เหลือไม่ต้องเอาก็ได้ฮะทุบทิ้งไปเลยโอเคคือเหมือนแบบถ้าเกิดกล่องสมบัติเนี่ยฮะมันแบบมันอยู่แบบติดโลกภายนอกเนี่ยมันจะแบบมีการเอา sandstone มาแปะด้วยคนทำเกมก็น่ารักดีเหมือนกันนะโอเคมันแผนที่อันไหนเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกแผนที่จะหมดแล้วอีกนิดเดียวนะฮะคือแผนที่ไหนที่ผมไม่ได้เอามาลงคลิปก็คือแผนที่นั้นมันเป็นแผนที่จีนนะฮะโอเคเหลืออีกประมาณ3แผนที่ฮะเราไปผจญภัยกันต่อเลยละกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคฮะสถานที่ต่อไปฮะมันจะอยู่ประมาณแถวแถวตรง นี้นะฮะโอเคครับขุดกันเลยแล้วมาดูสิฮะว่าจะได้หรือเปล่าโอ เค แลมเป็ดนี่เราได้ Heart of the Sea มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะแหลมแมวเมิกเลย Heart of the Sea อะฮะมันยังไม่ได้มีประโยชน์ช่วงนี้หรอกมันจะมีประโยชน์ตอนที่เราอยากจะสร้างบ้านใต้น้ำอะไรเงี้ยหรือเราอยากจะสร้างสิ่งก่อสร้างใต้น้ำไอ้พวก Heart of the Sea อันนี้แหละฮะมันจะมีประโยชน์ตอนนั้นนั่นแหละฮะเอาเร็ว2แผนที่สุดท้ายแล้วฮะเร็วๆๆๆๆคือเมื่อกี้ผมก็ได้แผนที่มาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะฮะอ่าฮะ อยู่ตรงไหนเนี่ยฮะเราจะต้องขยับไปตรงนู้นอีกโอเคได้ฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ สถานที่ต่อไปก็คือพื้นที่บริเวณตรงนี้มาดูกันฮะว่าจะเกลือหรือว่าจะได้นะฮะแผนที่จีนแดงหรือแผนที่จริงๆ <laughs> โอเคแล้วทำไมมันไม่มีเลยล่ะแป๊บหนึ่งนะฮะแผนที่จีนแดงแผนที่จีนแดงไม่นะแผนที่จีนแดงไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่จีนขอร้องขอร้องขอร้อง please แผนที่จีนแดง <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีนโอเคฮะอันนี้คือแผนที่จีนแดงนะฮะเราขุดสเละขนาดนี้มันยังไม่มีเลยฮะดังนั้นมันก็คือไม่มี ให้โอกาสอีกนิดนึงฮะรอบๆตรงนี้ ทะลักทะลวงไม่มีเห็นป่ะมันไม่มี อ่ะถ้ามันไม่มีก็โยนทิ้งไปฮะทุยนะฮะแล้วผมว่าผมเห็นบางสิ่งบางอย่างแป๊บหนึ่งนะฮะใต้ถ้ำเอ้ยไม่ใช่ใต้น้ำมีไอ้เจ้านี้ด้วยเหรออู้น่าสนใจฮะขโมยฮะมันก็คือไอ้เจ้า dripstone อันนี้นั่นแหละฮะทุบขโมยขโมยใช้ในการทำฟาร์มเพิ่มเติมได้ไงขโมยขโมยเฮ้แป๊บหนึ่งนะฮะใต้ตรงนี้มันมีไอ้นั่นด้วยเห็นป่ะฮะเออผมมองไม่เห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีไอ้นี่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 ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะสิ่งก่อสร้างใต้น้ำฮะไปดูซิมีแผนที่เพิ่มเติมหรือเปล่า อาจจะมี trident ให้เราก็เป็นไปได้นะฮะผมก็พยายามหา trident มานานแสนนานแล้วฮะแต่เอ๋มี trident ให้เราบ้างไหมอ่ะมีตัวไหนมี trident บ้างยกมือขึ้นแล้ว <laughs> เขาจะมายกมือให้เราไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงหอกหอกหอกอยู่ไหนหอก trident หอกอยู่ไหนเอ้ยไหนไหนไหนนี่ไงเจอแล้วตัวมี trident ขอ trident หน่อยนะ please อย่านะยึบ trident ได้ไหมไม่ได้โอ้โห แป๊บหนึ่งนะมี trident ไหมไม่มีนะคือ trident มันก็หายากอยู่แล้วนะตามนั้นอ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกตัวฮะสวัสดีทุกตัวขอบคุณที่มาทักทายนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากๆเลยฮะมารยาทไทยงาม <laughs> มารยาทงามมากนะฮะพอเรามาปุ๊บก็มาต้อนรับกันอย่างล้นหลามน้อยไม่ต้องมาก็ได้นะแบบเนี้ยฮะ ได้แผนที่เพิ่มเติมแล้วมาดูกันสิฮะว่าแถวนี้มีแผนที่ขุมทรัพย์สมบัติตรงไหนบ้าง ไอ้พวกขุมทรัพย์สมบัติใต้น้ำเนี่ยผมบอกเลยฮะผมงมหาได้ทั้งวันนะฮะมันก็เพลินดีไหนดูซิมุ่งหน้าไปที่ตรงนู้นสักนิดหนึ่งมีภูเขาน้ำแข็งด้วย iceberg แหลมแมวฮะเราจะได้แบบหาไอเราจะได้หาแพ็กไอจากตรงนี้ได้โอเค แป๊บหนึ่งนะ <laughs> มันเป็นภูเขาน้ำแข็งเวอร์ชันเล็กเหรอ <laughs> มีอยู่สองภูเขาโอเคครับก็ดีครับภูเขาน้ำแข็งฉบับมินินะฮะแวบมาอีกหนึ่งพื้นที่ฮะดูซิว่าแถวนี้ มีหรือเปล่าเดินมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกหน่อยนึงสวยงามตุ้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 มแผนที่จีนแดงหรือแผนที่ของจริงแผนที่จีนแดงแน่ๆเลยแบบนี้แผนที่จีนแดงหรือแผนที่ของจริงจากสภาพเมื่อจะเป็นแผนที่จีนแดง <laughs> หรือเราอาจจะขุดผิดทิศก็ได้อ่ะแป๊บนึงนะขยับมาตรงนี้นิดนึงแผนที่จีนแดงหรือแผนที่ของจริงชัดเจนแล้วหรือยังฮะว่ามันคือแผนที่จีนแดง มันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมมันอยู่แถวๆนี้งั้นเราก็จะขุดแถวๆนี้ฮะอีกสัก ไหนดูซิมันจะมีอีกสักกี่ โอเค สุดยอดอันนี้เหล็กเราไม่เอา มันเริ่มรกแล้วอะเอามาแต่ Heart of the Sea แล้วกันนะ <laughs> คือจะเก็บของทุกอย่างมันก็ไม่ไหวอะใช่ป่ะโอเคสวยงามฮะปึ๊บแล้วเราก็แปะไฟให้เรียบร้อยว่าเราเคยมาที่นี่แล้วอ่ะฮะแบบนี้นิดนึงโยนทิ้งขอเพชรนิดนึง thank you <laughs> คือเพชรมันก็แบบนะฮะมันหายาก พวกทองอย่างเงี้ยเรายังปั๊มได้ใช่ป่ะฮะ redstone ก็ปั๊มได้คือหลายๆสิ่งหลายอย่างอ่ะมันปั๊มได้หมดยกเว้นเพชรนะดังนั้นคือเอาเพชรมาดีที่สุดสถานที่ต่อไปนั่นก็คือพื้นที่บริเวณตรงนี้ฮะอ่ะมาลองดูซิว่าเราจะเจอหรือเปล่าจะเจอใช่ไหม จะเจอหรือเปล่าโอเค เราเจอมาทั้งหมด 8 อันเรียบร้อยนะฮะคือตอนเนี้ยฮะแผนที่ของเราหมดเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ขี้เกียจแล้วด้วยเอ้ยในคลิปนี้เนี่ยเห็นมันสั้นๆแต่ว่ามันใช้เวลานานนะเพราะมันจะต้องแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นใช่ป่ะฮะแต่ละสถานที่มันไม่ใช่ใกล้ๆนะบอกไว้ก่อนเอาไงกับเหล็กดีอะฮะ เอากลับบ้านมาด้วยก็ได้มั้งนะฮะโอเค แล้วก็แปะไฟแถวนี้นิดนึงว่าเราเคยมาแถวนี้แล้วนะฮะโอ้โหเป็นการล่าขุมทรัพย์สมบัติที่เหนื่อยใช้ได้ <laughs> เฮ้ยมันนานแบบลองถ้าเล่นเองอาจจะรู้ฮะว่ามันนานมากกว่าเราจะแบบหาแผนที่ใช่ป่ะกว่าเราจะแล่นเรือไปอะไรเงี้ยแบบมันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแล้วโดยเฉพาะเวลาเราเดินทางด้วยเรือเนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติใครที่แบบเล่นในเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยฮะหรือเล่นใน single player นะเวลาเดินทางด้วยเรือนะบอกเลยฮะมันจะ lag มากๆคือมันต้องแบบ generate map อะไรอย่างเงี้ยตัวเกมก็ต้องสร้าง map ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคครับพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยโยนทิ้งตุ้ยนะฮะแผนที่ของเราหมดเรียบร้อยเย้ กลับบ้านที่ผมบอกว่ากลับบ้านแต่ถ้าเกิดระหว่างทางเนี่ยเราเจอแผนที่เพิ่มเติมแล้วก็ไปบุกตะลุยหาแผนที่เพิ่มเติมนั่นแหละฮะแต่ว่าตอนนี้โอเคกลับบ้านฮะกลับบ้านทางไหนกลับบ้านทางนู้นนะฮะถามว่ารู้ได้ไงก็เอาจริงถ้าเกิดสมมติใครกลับบ้านไม่เป็นนะฮะเทคนิคก็คือทำไงก็ได้ฮะไปที่พิกัดประมาณ00เข้าใจไหมเนี่ยก็คือพิกัดตรงเนี้ยเข้าไปที่เลข0ซะนี่ก็เลข0คือ x 0 z 0นะฮะไปเลขนั้นนะฮะเดี๋ยวยังไงก็เจอบ้านตัวเองแหละนะฮะเห็นป่ะฮะเวลากลับบ้านเนี่ยฮะทำไงก็ได้ให้วิ่งแบบไปหาเลข0อย่างที่บอกคือเห็นป่ะตอนเนี้ยพิกัดประมาณ -4,000 ใช่ไหมเห็นป่ะฮะเลขมันลดลงเรื่อยๆดังนั้นข้างหน้านี่แหละฮะคือทางกลับบ้านของเราเพื่อเป็นการประหยัดเวลาติดนิ้วฮะ และในที่สุดฮะเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยฮะและนี่คือของที่เราได้มานะฮะก็จะมีพวกสาหร่าย sea pickle แล้วก็ปะการังหลากหลายรูปแบบฮะและที่สำคัญในการเดินทางครั้งนี้ฮะนั่นก็คือ moss block นั่นเอง moss block มันมีประโยชน์ยังไงมาสาธิตให้ดูฮะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแหละนะฮะตอนนี้เราต้องการ bone meal ขอ bone meal นิดนึงนะฮะเอา bone meal มาเท่านี้นะฮะโอเคแล้วก็ต้องการอะไรอีกเราต้องการหินนะฮะขอเป็นหินพวก cobblestone ได้ปะหรือหินอะไรก็ได้อะแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีหินไหม หินไม่เป็นไรเอาพวกหญ้าตรงนี้ก็ได้ฮะดูนะดูนะดูนะเราเพียงวาง moss block ลงไปแบบนี้อืดแปะและหลังจากนั้นฮะเราก็ใส่ bone meal เข้าไป1 2 3ยึดเฮ้ยเห็นปะฮะได้ของดีๆเต็มเลยเนี่ยได้ต้นไม้ได้อาซาเลียพวกนี้เห็นปะฮะแล้วเราก็ได้พวก moss block ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้ว moss block มีประโยชน์ยังไง moss block เนี่ยก็สามารถใช้ในการตกแต่งก็ได้ถูกต้องป่ะฮะแล้วสามารถใช้ในการปั๊ม bone meal ได้ด้วยเช่นกันฮะซึ่ง bone meal เนี่ยฮะก็คิดสภาพนะเห็นป่ะฮะ bone meal เนี่ยอันเดียวแป๊บหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งตึ๊บตึ๊บดูนะฮะแบบ นี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เอา bone meal ใส่เข้าไป1อันแบบนี้สังเกตเห็นป่ะฮะว่าแบบโห bone meal 1อันนี่ได้ moss block มาตั้งเยอะเนี่ยแล้ว moss block เนี่ยฮะถ้าเกิดเราต้องการปั๊ม bone meal ก็แค่เอามาหมักในถังอันนี้นั่นแหละฮะเนี่ยเอามาใส่ในถังอันนี้1ตึ้ง นั่นตึ้งตึ้ง ตึ้งทำไมอัตรามันน้อยจังอะ นั่นแหละฮะมันสามารถเอามาปั๊ม bone meal ได้เข้าใจป่ะเนี่ยแล้วเรายังได้สิ่งที่เรียกว่าแบบพวกต้นไม้อาซาเลียพวกเนี้ยฮะแล้วต้นไม้อาซาเลียเราเอามาทำอะไรได้บ้างก็เนี่ยฮะใส่ bone meal เข้าไปแบบนี้ตึ๊บตึ๊บเห็นป่ะฮะเราก็ได้ต้นชมพูอะไรนะชมพูผมลืมชื่อภาษาไทยมันอะ ชมพูอะไรสักอย่างอะชมพูนุชเหรอไม่รู้ว่าลืมอะใช่มันคือต้นชวนชมฮะซึ่งต้นชวนชมก็เนี่ยเราก็สามารถเอาใบไม้พวกเนี้ยไปตกแต่งได้เห็นป่ะมันเป็นใบไม้ที่มันมีดอกไม้ใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปตกแต่งแบบเป็นสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้คือแบบโอ้ยมีแต่ของดีครับบอกเลย อันนี้อะไรฮะอันนี้เราก็จะได้เป็นรากต้นไม้ก็เอาไปเล่นมุกกับเพื่อนได้แบบไปคุยกับรากมะม่วงไปนี่ไงฮะเราได้รากต้นไม้มาเรียบร้อยแล้วฮะนี่ไง ก็ใช้ในการตกแต่งเฉยๆนั่นแหละฮะถามว่าผมชอบไหมโดยเบื้องต้นยังไม่จำเป็นฮะทิ้งๆไปก่อนซึ่งในอนาคตฮะโอ้โหมันมีฟาร์มให้เราทำอีกหลากหลายอย่างมากเลยคือสามารถปั๊มไอ้เจ้าต้นอะไรนะสามารถทำต้น เรียกอะไรนะปั๊ม moss block ก็ได้ใช่ป่ะฮะสามารถปั๊ม bone meal ก็ได้ ซึ่งผมว่าซีรีส์อันนี้เนี่ยฮะน่าจะได้เล่นกันอีกยาวนานฮะไอ้นี่ด้วยเหมือนกันเนี่ยไอ้ฟาร์มมันเนี่ยอะไรนะ dripstone อันนี้เนี่ยฮะก็น่าจะได้ทำด้วยเช่นกันฮะโอ้โหมีอะไรให้ทำอีกหลายอย่างมากๆเลยฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายใน 1.17 นะฮะใครเคยเล่น moss block บ้างฮะไอ้เจ้าบล็อกเขียวๆเมื่อสักครู่เนี่ยฮะคอมเมนต์บริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย